องสามโบกมือก่อนโบกมือแล้วส่งจุ๊บค่ะ
ไงคะ
คันเห็นเสียงกรีดกับสิตื่นแน่จักหน่อยคันแม่นตะกี้แม่นไห้เด้นี่คันกรีดแน่จักหน่อยนี่อย่าจกปากลูกเออนะคะ
ครับผม ขอเสียงผู้สาวสำน้อยในเร็ว อย่าตดใส่กันเด้อ ใกล้กัน
วันนี้เดี๋ยวงดจับมือเนาะงดจับมือแต่ว่าเดี๋ยวรับของได้นะคะ
ครับผม ครับ
รับของได้อ่ะเดี๋ยวไปรับของลูกนั่นไงมาแล้ว
โอ้โห ตุ๊กตายังไม่อีกระบาดเนี่ย คุณนริตาตุ๊กตาอย่ามาแล้วลูก
เอาอันไหนเอาอันเล็กๆนี่ก่อนค่ะ
เอาเรียกนี่ก่อนครับ
อ่ะ ยกมือไหว้ก่อนค่ะรับของยกมือไหว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมยกมือไหว้ก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ โอ้ย
ใส่บอ
เอากระเป๋าด้วยลูกโอ้โหขอบคุณนะคะ
ป้า มาคือแต่ละบัดเนี่ย
มาคือแท้เอาไหมน่ะตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเอาไหมคะ
ครับ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ไปแล้ว
เอาไหมตุ๊กตาตัวใหญ่ไหนโชว์โชว์โชว์
พี่เอาตุ๊กตามาให้
โอ้โห
คุณอะ
เอาไหมลูกเอาไหม อันนี้เขาเรียกอะไรนุชซี่ สตีฟโอ้โห
สตีฟสตีฟสตีฟ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ก่อน
จ้า
ขอบคุณค่ะก่อน เดี๋ยวตะมือได้ลูกไฟก็ได้
ขอบคุณครับผม
อนุสีถือไว้ ขอบคุณนะคะไหนน้องคนไหนคะนี่ไง
พี่เอามาให้พี่เอามาให้
พี่เอาให้ขอบคุณค่ะก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ใหญ่มาก
โอ้โห นี่ไง นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ จัดเพลงให้น้องนาริตะสักเพลงค่ะจัดเพลงให้น้องนาริตะสักเพลง
ครับ
ผลงานเพลงคาปูชิโน่ป้าแอนมาพาน้อง